ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับเวทีการประกวดไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ ค่ะ ก็ได้ผู้ชนะนะคะน้องกานต์ ณัฐชาสาวงามจากเชียงใหม่พ่วงด้วย Digital Choice นะคะอีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ ส่วนรางวัล Smart Boy สองพันยี่สิบ นะคะนั่นก็คือหนุ่มอาคริส อาทิยานนท์นะคะ โดยทั้งคู่เนี่ยก็เผยถึงความตื่นเต้นหลังจากลงเวที ว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ ขอขอบคุณครอบครัวที่การสนับสนุนตรงนี้ การมาประกวดตรงนี้เนี่ยมีไอดอลกันอยู่แล้วค่ะ อย่างน้องอาคริสเนี่ยก็มีพี่เวียนะคะพี่หลุย ส่วนน้องกานต์ก็เป็นรุ่นพี่ในไทยซุปนะคะ แล้วก็จากนี้ไปก็จะทำหน้าที่ดีที่สุด พยายามฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่ตลอดค่ะ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ แต่ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่ที่เราพยายามจะเตือนตัวเองก็คือแบบอย่าอย่าอย่าใช้ชีวิตแบบประมาท <laughs> ขอโทษค่ะแบบตั้งสติเยอะๆเนี่ยตอนนี้ไม่มีสติละ <laughs> ตื่นเต้นค่ะ ก็พยายามจะตั้งสติแล้วก็แบบเตือนตัวเองว่าแบบต้องใช้ชีวิตแบบให้คุ้มค่านะ แล้วก็ทำหน้าที่ทุกๆอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ กำลังเรียกสติตัวเองครับเพราะว่าตื่นเต้นครับแล้วก็พยายามแบบ พยายามแบบว่าความไงภูมิใจครับมันพูดไม่ออกครับมันตื้นตันใจมากว่าเราทำสำเร็จครับก็ขอบคุณของทุกคนที่ช่วยเชียร์คริสอาคริสอธิญญานนท์นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ